อกุศลกรรมเนี่ย มันทำงานได้ทุกอย่าง ดลแม้กระทั่งจิตของเราให้เศร้าหมองได้ ผมบอกเลยนะ น่ากลัวมาก อย่างเช่นบางทีเราเจอครูบาอาจารย์เนี่ย บางทีเดินเจอท่านปั๊บ ดลจิตของเราให้คิดอกุศลกรรมกับครูบาอาจารย์ ทำให้เกิดอกตัญญูได้อะ เคยเป็นไหม ถ้าเราไม่มีสติ คิดเลย ปามาสเลย กรรมเกิดเลย แต่ถ้าคนมีสติ พอมันเกิดขึ้นปั๊บ เขาจะรู้แล้วว่าอกุศลกำลังเข้า รู้เท่าทันทันที แล้วเขาจะตอบตัวเองได้ว่า แม้ผู้มีพระคุณมึงยังกล้าคิดเลย เนี่ยครับ อกุศลกรรมมันจะฮุบตัวลง เพราะว่ากุศลกรรมจากการนึกถึงความกตัญญูจะขึ้นมาแทน อันนี้คือสิ่งที่อกุศลกรรมทำได้ แล้วน่ากลัว บางคนนะ เข้าวัดนี่แหละ ปรามาสพระซะงั้น เจอพระ พระพุทธรูปนี่แหละ ไม่ใช่พระคนด้วย เจอปุ๊บปรามาสเลย ด่าพระว่าพระอย่างนั้นอย่างนี้เลย จนทำให้เขาอ่ะต้องออกจากวัดไป เพราะว่าไม่กล้าเข้าวัด เข้าทีไรด่าพระทุกรอบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่านี่แหละ คนที่มันจะได้ดี อกุศลกรรมมันจะเข้าแบบนี้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเข้าสำเร็จ คนนี้จะห่างออกจากวัดทันที แล้วก็จะปรามาสพระทันที แล้วก็จะห่างจากพระศาสนาทันที เพราะทุกครั้งที่เข้ามาปุ๊บ เขาจะเกิดการด่าและปรามาสพระพุทธรูป เห็นไหมครับ มันจะดึงออกแบบนี้ ดังนั้นให้พวกเราระมัดระวังว่าอกุศลกรรมเนี่ยน่ากลัว ดังนั้นเวลาที่มันเกิดอะไรเกิดขึ้น ในใจของเราที่จะไปคิดไม่ดีต่อใครเนี่ย ดึงจิตกลับมาก่อน ดูให้ทัน ดูให้ทันก่อน ถ้ามันจะไปคิดชั่วกับท่าน กับใครก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์อย่างเดียว กับใครก็แล้วแต่ ดูใจของเราก่อน แล้วถ้าเห็นมันเศร้าหมองเมื่อไหร่ นั่นแหละอกุศลกรรมละ นี่คือข้อสังเกตในการปฏิบัติ